สงกรานต์นี้คุณและเขามีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีพลังงานแบบนี้เลื่อนฟีดมาเจอหรือตั้งใจดูก็แล้วแต่นะกำลังรอคอยใครบางคนอยู่อยากรู้ว่าช่วงสงกรานต์เรามีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวสับสดๆกันสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์นะหรือว่าทักข้อความมาขอจองคิวก่อนก็ได้อะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นอย่างไรสถานการณ์เป็นอย่างไรเขาคิดอย่างไรแล้วมีโอกาสที่จะได้เจอกันไหมช่วงสงกรานต์นี้ขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ต้องบอกเลยเอาจิตเอาใจเขานะจิตใจของเขานี่ต้องบอกเลยอยากมาหาคุณจนตัวสั่น อยากมาหาคุณจนใจสั่น อยากมาหาคุณเหลือเกินดูจากพลังงานต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินที่จะได้เจอกันเพราะใจเขาว่ามันมาแล้วนะ ตัวอาจจะอยู่ที่ไหนแต่ใจมาหาคุณแล้วนะ นะดูจากพลังงานต้องบอกเลยเขาอยากมาเจอคุณมากๆช่วงสงกรานต์นี้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรแล้วจะได้เจอกันไหมสงกรานต์นี้โอ้โห ต้องบอกเลยสงกรานต์นี้มีโอกาสเลยว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันค่ะ ดูจากพลังงานฟ้าสดใสฟ้าเปิดดวงเปิดชีวิต happy มีความสุขมันหลั่นล้าเหลือเกินมีโอกาสจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาหากคุณคาดหวังอยากจะเจอกับเขาต้องบอกเลยสงกรานต์นี้ได้เจอกันแน่ ดูเหมือนว่าชีวิตของคุณในช่วงสงกรานต์มันจะบานสะพรั่งเลยมีความสุขกายสบายใจมีความสมหวังดังใจปรารถนานะคิดอะไรก็สมดังใจหวังคิดอะไรก็สมดังใจปรารถนาแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันและต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดอกรักจะบานสะพรั่งความสุขกายสบายใจในดวงของคุณในชีวิตของคุณช่วงสงกรานต์จะดีมากๆเลยนะ คิดหวังอะไรก็สมใจนะมีโอกาสที่จะได้เจอกันมีโอกาสที่จะได้พบกันแล้วมัน happy มากๆด้วยการพบกันครั้งนี้จะทำให้คุณสุขกายสบายใจสดชื่นหัวใจแจ่ม สดชื่นแจ่มใสสวัสดีสวัสดี <laughs> มีโอกาสว่าคุณจะ happy มากๆกับการเจอกันในครั้งนี้นะอาจจะได้ท่องเที่ยวด้วยกันนะพบเจอกันแล้วมันยิ่งทำให้ความรู้สึกผูกพัน happy หัวใจของคุณจะเบ่งบานเบิกบานต้องบอกเลยว่าสงกรานต์นี้ทั้งคุณและเขาได้เจอกันอย่างแน่นอนใจเขามันมาก่อนตัวแล้วนะ ความตั้งใจของเขาต้องบอกเลยเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด มีความตั้งใจที่จะเจอคุณและแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกันในวันสงกรานต์นี้แน่นอนยินดีด้วยนะคะ